คลิปนี้พามาชมบ้านสวยซื้อแล้วกำไรเลยนะคะ ในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และบ้านวันนี้จะเป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยววันนี้มาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ วันนี้นะคะ อี พี นี้พิเศษมากๆเลย เราจะเอาบ้านราคาคนร้อนเงินมาฝากกันอีกแล้วนะคะ ถ้าขึ้นชื่อ อี พี ว่าบ้านราคาคนร้อนเงินนะคะ จะเป็นบ้านที่ราคาพิเศษมากๆเลย อยู่ในทำเลที่ดีนะคะ สภาพบ้านดีแล้วก็เราคัดมาให้ท่านผู้ชมแล้วนะคะ และบ้านวันนี้นะคะอยู่ในโครงการแสนสราญนะคะ แสนสราญ Modchic นะคะ แล้วก็ตัวบ้านที่ชีวันนี้จะเอามารีวิวอยู่ทางด้านนี้แล้วนะคะ นี่เลยจะเป็นแปลงหัวมุมนะคะท่านผู้ชม เป็นแปลงมุมแล้วก็เป็นบ้านที่มีไซส์เนี่ยขนาดใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมภายในบริเวณรอบบ้านกัน สำหรับบ้านหลังนี้นะคะก็มีที่ดินนะคะ ใหญ่มากประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก ตารางวานะคะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ ตัวบ้านรวมๆแล้วกว่า สามร้อย ตารางเมตรนะคะ มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็มี สอง ที่จอดนะคะ เททรายล้างแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ราคาขายนะคะ อยู่ที่ หกล้านเจ็ดแสนบาทถ้วนนะคะ แล้วก็ค่าโอนนะคะ ก็ค่าใช้จ่ายณวันโอนเนี่ยคนละครึ่งค่ะท่านผู้ชม และเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ เดินเล่นรอบๆตัวบ้านกันเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ ประตูทางเข้าเนี่ยก็จะมีทางด้านหน้าบ้านตรงนี้ แล้วก็มีประตูเล็กๆนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเข้าออกได้สองทางเลย ส่วนของประตูตรงนี้นะคะ เขาจะมีกุญแจแล้วก็เป็นประตูรั้วรีโมทให้นะคะ อันนี้แถมให้ฟรีเลย แล้วก็มาดูพื้นที่ด้านข้างบ้านกันค่ะ อยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ เหมาะสำหรับการทำ pool villa มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อที่ของเขาเนี่ยกว้างมากๆ สามารถลงสระว่ายน้ำได้สบายเลยนะคะ มาชมทางด้านนี้กันค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณสวนข้างบ้านนะคะ ซึ่งมีพื้นที่เหลือเฟือเลยนะคะ ในการที่จะลงสระว่ายน้ำ ท่านผู้ชมอาจจะลงสระไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ลองนึกภาพดูนะคะ เราสามารถซื้อ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะในราคาไม่ถึงเจ็ดล้านบาทแล้วก็ใส่สระว่ายน้ำนะคะอีกประมาณไม่ถึงหนึ่งล้านนะคะก็จะได้บ้าน pool villa มาในราคาประมาณเจ็ดล้านกว่าบาทนะคะตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินแล้วก็สามารถลงสระว่ายน้ำได้นะคะตัวนี้ก็ชีก็จะแนะนำเลยนะคะหลังนี้ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่รอบๆบ้านนะคะ กว้างมากๆแล้วก็ในสวนทางด้านวิวของด้านหลังหลังบ้านตรงนี้นะคะชั้นสองเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเห็นวิวดอยสุเทพชัดมากๆเลยนะคะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ไม่ติดใครละนะคะเดี๋ยวพอเราขึ้นไปบนชั้นสองนะคะเดี๋ยวชีจะชี้ให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าหลังบ้านเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างนะคะแล้วก็วิวที่ได้เนี่ยจะเป็นวิวสวยขนาดไหนนะโอเคเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเข้าไปในตัวบ้านทางด้านนี้กันเลยดีกว่านะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ บริเวณโซนนี้ก็สามารถมาทำเป็นลานปาร์ตี้กันได้นะคะนี่เลยสามารถนั่งรับประทานอาหารหรือว่านั่งชิลๆนะคะเอาโต๊ะสนามมาวางได้ สำหรับหลังนี้นะคะก็จะเป็นบ้านมือสองนะคะที่สภาพดีนะคะอยู่ในทำเลที่ดีสวยเลยนะคะอย่างที่บอกค่ะอยู่ในโครงการแสนสราญ Modchic นะคะก็อยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะการเดินทางไปโรงเรียนนานาชาตินะคะแถวแถวนี้ก็คือนานาชาติเยอะมากก็อยู่ใกล้ๆเลยไปอย่างเช่นกาดฝรั่งนะคะประมาณห้ากิโลเมตรนะคะแล้วก็ไปบิ๊กซีเนี่ยประมาณเจ็ดกิโลกว่าๆนะคะแล้วก็ไปสนามบินเนี่ยประมาณสิบสามกิโลเมตรค่ะก็ถือว่าเป็นทำเลที่โอเคมาก ส่วนบริเวณด้านนี้นะคะจะเป็นจริงๆด้านหน้าบ้านเนาะด้านหน้าบ้านก็คือสามารถเปิดเข้าตัวบ้านจากตรงนี้ก็ได้แล้วก็เป็นประตูเล็กที่อยู่ตรง โรงจอดรถก็ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะหน้าบ้านนะคะหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะคะไปชมโซนครัวตรงนี้กันนิดนึงนะคะ จริงๆตัวโถงของตัวบ้านหลังนี้นะคะกว้างมากๆเลยก็เป็นบ้านไซส์ใหญ่เลยนะคะตัวพื้นที่ใช้สอยอย่างที่บอกไปตอนแรกเลยก็คือประมาณสามร้อยกว่าตารางเมตรเพราะว่าเขามีการต่อเติมครัวด้านหลังไว้แล้วด้วยนะคะบริเวณนี้ค่ะจะเป็นโซนครัวนะคะตัวนี้เคาน์เตอร์ built-in อะไรต่างๆทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ตู้เย็นขนาดใหญ่ใส่ตรงนี้ได้เลยและเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมครัวนอกกัน บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณโซนครัวนอกนะคะจะมีเคาน์เตอร์เพิ่มอีกจุดหนึ่งนะคะอยู่ทางด้านนี้ค่ะก็สามารถวางเตาแก๊สนะคะแล้วก็พวกอ่างล้างจานอะไรต่างๆสามารถทำครัวตรงนี้ก็ได้นะคะและอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะคะก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวอีกจุดหนึ่งเหมือนกันค่ะคือเหมาะสำหรับคนที่ชอบทำอาหารมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีจุดทำครัวเนี่ยเยอะมากจริงๆแล้วก็บริเวณนี้นะคะเขาก็ปูกระเบื้องยาวลงมายาวออกมาถึงตรงนี้เลยนะคะบริเวณเนี้ยเป็นโซนซักล้างแล้วสามารถเดินมาตากผ้านะคะแล้วก็อันเนี้ยก็เป็นสวนของเรานะคะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปนะคะด้านในบ้านแล้วก็เดี๋ยวดูโซนอื่นๆกันต่อค่ะและห้องน้ำชั้นล่างนะคะอยู่ทางด้านนี้ค่ะเดี๋ยวมาชมห้องน้ำกัน สำหรับห้องน้ำตรงนี้นะคะ ก็สามารถอาบน้ำได้ค่ะ เขาจะมีโซนอาบน้ำนะคะ อยู่ทางด้านในตรงนี้นะคะ บริเวณนี้ค่ะ ก็อาจจะต้องมาติดตั้งอะไรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ห้องนอน ห้องแรกนะคะ อยู่ชั้นล่างจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ทางด้านนี้เลยค่ะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะคะ ไม่ทำเป็นห้องนอนนะ ก็สามารถใส่เป็นห้องทำงาน ห้องอเนกประสงค์อะไรอย่างงี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครทำ pool villa อะไรเงี้ยนะคะ ก็อาจจะทำเป็นแบบว่าใส่เตียงเยอะๆอะไรเงี้ย สามารถจัดเต็มได้เลย อันนี้จะเป็นห้องเก็บของนะคะ อยู่ทางด้านนี้เลย ป่ะเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมขึ้นไปชั้นบนกันนะคะ อ๋อ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นประตูทางเข้านะคะ เป็นประตู อีกจุดหนึ่งนี่ ที่เชื่อมกันนะคะ ระหว่าง โรงจอดรถนะคะ เดี๋ยวพาไปข้างบนกันค่ะ คือจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าตัวบ้านเนี่ยแบบใหญ่มากๆ ดูจากช่วงบันไดนะคะ ลูกนอนของบันไดเนาะ แล้วก็ไอตัวที่เป็นชานพักบันไดนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ พาไปชมข้างบนกันค่ะ บริเวณชั้นบนตรงนี้นะคะ ก็จะมีโถงห้องรับแขกอีกจุดหนึ่งค่ะ ตรงนี้กว้างมากเลยนะคะ เราสามารถวางโซฟานะคะ ทีวีนะคะ หรือใครที่ทำ pool villa ไว้ปล่อยเช่ารายวันนะคะ ก็สามารถวางโต๊ะพูลอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรืออย่างที่บอกเลยก็คือสามารถทำห้องคาราโอเกะใส่เตียงเพิ่มอะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือในเชียงใหม่เนี่ย popular มากๆเลยสำหรับการทำ pool villa ปล่อยเช่ารายวันนะคะ อ่าพามาชมโซนระเบียงกันนิดนึงนะคะ ระเบียงตรงนี้กว้างมากๆเลย แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยนะคะ ว่าวิวที่ได้เนี่ยสวยจับใจจริงๆเลยนะคะ บริเวณนี้ก็นี่เลย ด้านหลังนะคะจะไม่ติดใครแล้วค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีเหมือนเหมือนเป็นแบบ เอ่อชีไม่แน่ใจว่าเป็นคลองส่งน้ำหรือเปล่า แต่ท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นในคลิปโดรนนะคะ คลิปวิวมุมสูงนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็อาจจะลองดูจากตรงนั้นก็ได้ แล้วก็ด้านหลังบ้านค่ะ ด้านบนของรั้วนะคะ ที่นี่เขาจะติดตั้งเป็น รั้วไฟฟ้านะคะ อันนี้คือดีมากเลยนะคะ ทำไว้สูงเลยท่านผู้ชมคะ สำหรับตัวด้านหลังตรงนี้นะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแสนสราญนะคะ แต่เป็นอีกเฟสหนึ่งค่ะ ซึ่งก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะคะ บ้านของเขาก็จะเป็นแบบออกสไตล์ล้านนานะคะ ด้านหลังก็จะเป็น background ที่เป็นวิวดอยสุเทพกว้างๆแบบนี้เลย เรียกว่าเงียบสงบมากเลยนะคะ แล้วก็มาจุดนี้กันบ้าง ตรงนี้ค่ะก็จะเห็นว่าตัวบ้านนะคะ เป็นแปลงมุมชัดเจนเลยนะคะ การเดินทางเข้ามาเนี่ยสะดวกมาก ตัวบ้านอยู่เอ่อเกือบใกล้ๆกับปากทางโครงการนิดนึงนะคะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะ ถ้าเรามองลงไปเนี่ยก็จะเห็นพื้นที่ข้างบ้านของเราว่ามันแบบกว้างใหญ่จริงๆนะคะ ไปเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเข้าไปชมห้อง Master Bedroom กันค่ะ ห้องนอน Master นะคะจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ในทุกห้องนอนนะคะ แล้วก็ชั้นล่างด้วยนะคะ จริงๆเพดานเขาเนี่ยเขาทำเป็นฝ้าหลุมนะคะ สวยนะคะ แล้วก็ซ่อนไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกว่าตัวบ้านเนี่ยก็เป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ เราสามารถมาต่อยอดนะคะ มาตกแต่งห้องอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยตัวเราเอง เราสามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์คุมโทนนะคะ อะไรต่างๆได้ในอนาคตนะคะ ห้องนี้ค่ะได้เปรียบตรงที่ว่ามีระเบียงในตัวนะคะ ยาวไปจนถึงตรงนู้นเลยค่ะ จากตรงนี้นะคะ ยาวไปจนถึงตรงนู้นเลย แล้วก็ห้องนี้นะคะก็จะยังมีห้อง walk-in closet ค่ะท่านผู้ชม ห้องนี้ใหญ่มากเลยนะคะ กว้างแบบกว้างมากๆเลย นี่เลยมาดู walk-in closet กันนิดนึงค่ะ ตรงนี้เราสามารถลงตู้เสื้อผ้า built-in ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ห้องอาบน้ำของเขานะคะ ตรงนี้เป็นโซนแห้งนะคะ ก็กว้างใช้ได้ทีเดียว แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะยังมี built-in ที่เป็นกระจกนะคะ แล้วก็ตู้ใส่ของนะคะ สภาพใช้ได้นะคะ สภาพดีอยู่นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ห้องน้ำของเขาตรงนี้นะคะ ก็จะมี rain shower แถมให้ด้วยนะคะ ป่าเดี๋ยวพาไปชมห้องนอนห้องถัดไปกันค่ะ ห้องนอนห้องถัดไปนะคะ จะอยู่ทางฝั่งด้านนี้นะคะ สำหรับห้องนี้นะคะ ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ได้วิวนะคะ ที่สวยมากๆอีกห้องหนึ่งเลย มาดูด้านนี้กันค่ะ อันนี้ชี้เปิดหน้าต่างทิ้งไว้นะคะทำให้ลมเนี่ยมันโฟลว์เข้ามา <laughs> รู้สึกเย็นขึ้นนะคะ ตรงนี้เลยท่านผู้ชมดูค่ะ จะเห็นว่าเป็นวิวดอยสุเทพ ไม่มีอะไรบล็อกสายตาเลยนะคะ สวยมาก แล้วก็พอดีว่าด้านหลังเนี่ยเฟสใหม่ตรงเนี้ยเขายังไม่ได้ขึ้นบ้านเนาะ ก็เลยทำให้เรามองเห็นแบบวิวแบบสุดลูกหูลูกตาได้นะคะ ไม่มีอะไรมากั้นเลย โอเค เดี๋ยวพาไปชมห้องนอนห้องถัดไปกันค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อนไปดูในตัวห้องนอน เดี๋ยวเข้าดูห้องน้ำตรงนี้กันอีกนิดนึง สำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็ลักษณะก็จริงๆคล้ายกันกับห้องน้ำห้องอื่นๆเลย แต่เพียงแต่ว่าไอ้เจ้าตัว built-in นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกันเล็กน้อยนะคะ และก็ตรงนี้เขาจะมี rain shower แถมให้เหมือนกันนะคะ อีกห้องหนึ่งค่ะ นี่เลย แล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ ทางด้านข้างตรงนี้กัน จริงๆอยากจะบอกว่าห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เล็กเลยนะคะ ห้องนอนห้องนี้ก็คือกว้าง <laughs> กว้างเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็จริงๆก็จะได้วิวดอยสุเทพเหมือนกันเลย โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปจบกันที่ข้างล่างนะคะ สำหรับบ้านในโครงการนี้นะคะ ก็จะมีค่าส่วนกลางค่ะอยู่ที่ตารางวาละ สิบสาม บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครนะคะที่สนใจอยากจะได้บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่อาศัยเองนะคะ หรือว่าอยากจะเอาไว้ปล่อยเช่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกทำเลหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างที่เราบอกเลยก็คือบ้านหลังนี้นะคะ เป็นราคาที่เราคัดมาให้แล้ว ปกตินะคะ เราจะไม่ค่อยไปถ่ายบ้านมือสองใช่ไหมคะ แต่หลังไหนที่เราหยิบมารีวิวนะคะ แปลว่าหลังนั้นนะคะ ผ่านเกณฑ์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ชีคิดว่ามันเป็นบ้านที่ขายได้เร็วมากๆเลย ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะมาเยี่ยมชมบ้านหลังนี้นะคะ ก็อยากจะให้ติดต่อนะคะ ทักมาที่เบอร์นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพากันไปที่ไหนนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ